คดีสุดสยองที่เกิดขึ้นเมื่อ 15 ปีก่อน คราวนี้มันอาจจะเกิดขึ้นที่โตเกียวก็ได้
งานมหกรรมกีฬาที่จัดขึ้นทุกๆ 4 ปี World Sport Game ตอนนี้ฝันร้ายกำลังหวนกลับมาอีกครั้ง
นี่ไปคุโดคุง ชินอิจิ
รัน
ช่วยฉันด้วย
คุณอากาอิ ดูเหมือนเวลาที่เลวร้ายที่สุดมันจะมาถึงแล้วล่ะ
รับทราบแล้ว
โคนันคุง นี่เธอกำลังทำอะไรอยู่กับใครกันแน่
ตามรถคันนั้นไป
เวทีตัดสินคือรถไฟไฮเปอร์ลีเนียร์สุญญากาศ
เข้าโตเกียวด้วยความเร็ว1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหรอ อย่าบอกนะว่า คิดจะฆ่าคนร้าย
ถ้าทางเจ้าหนูคนนั้นจะแตกต่างจากพวกเรา FBI นะ
หรือว่า
ตอนนี้ฉันน่ะ ไปพบกับเด็กคนนั้นไม่ได้หรอก
เมื่อเหล่าบุคคลสุดอันตรายถูกดึงให้กลับมาพบกัน โลกจะสั่นคลอน
มองเห็นแล้วล่ะโอกาสชนะน่ะ
ไม่เป็นไรนะฉันจะปกป้องเธอเอง
ใช่ที่ไหนกันเล่า คนที่จะปกป้องเธอน่ะคือยอดนักสืบจิ๋วโคนัน The Movie The Scarlet Bullet เดี๋ยวก่อนคุณอากาเอะ
จงพุ่งไป ไปให้ถึงสุดปลายฟ้า
ฉายพร้อมกัน 22 เมษายน 2021 ทุกโรงภาพยนตร์